เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ ย้อนความกลับไปเมื่อวันศุกร์ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ถูกต้องนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จำได้หรือไม่ครับวันนั้นเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้สัมภาษณ์พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล ผู้บัญชาการสำนักคดีสิ่งแวดล้อมและคุ้มครองผู้บริโภค กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นะครับ ก็เราได้คุยกับคนทำคดีเขาแพงเกาะสมุยโดยตรง นะครับ พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลคนทำคดีเขาแพงก็ได้กรุณาสเก็ตให้เราได้เห็นภาพรวมของคดีเขาแพงบนเกาะสมุยนะครับ พันตำรวจโทปกรณ์บอกว่ามันต้องแยกเป็นสองคดี
อืม
คดีกลางเขากับคดียอดเขา
ค่ะ
เอาคดีกลางเขาก่อนไอ้ตรงกลางเขาเนี่ย มันเป็นคดีที่เกี่ยวพันกับโฉนดหกสิบสองไร่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในโฉนดหกสิบสองไร่เนี่ยในโฉนดหกสิบสองไร่เนี่ยนะ ในโฉนดหกสิบสองไร่เนี่ยนะ ที่มาของมันเนี่ยนะฮะมีตัวละครที่เกี่ยวข้องอยู่สองชุด
ค่ะ
ชุดแรกก็คือ คนในกลุ่มของโกเขก
อืม เจ้าของที่ที่เอามาขาย
ชื่อสามารถชื่อนะสามารถอะไร
ธงชัยใช่ไหมคะ
มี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 ตัวละครชุดที่หนึ่งนะฮะชื่อนายธงชัยและชื่อนายสามารถ
สามารถค่ะ
กลุ่มนี้ เรียกกัน ในคนแถวนั้นเขาเรียกเป็นกลุ่มของโกเขก โกกี้โกกี้โกเขกอะไรอย่างเงี้ยนะนะกลุ่มโก คือตัวละครตัวที่หนึ่ง ธงชัยสามารถโกกี้โกเขก เป็นคนไปเอานสสามเอาสคหนึ่ง
ค่ะ
มาขอออกนสสามก
อืม
ปรากฏว่ามันมีทั้ง บินและบวม
ใช่แล้ว
มีทั้งบินและบวม
ถูกค่ะ
นะฮะในส่วนที่มันบวมนั้นมันบวมขึ้นมา กี่ไร่นะฮะ
สเต็ปแรก สามสิบเอ็ด ค่ะ สามสิบเอ็ด ไร่
สาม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 สิบเอ็ดไร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ที่ ที่บวมเข้ามา
จำได้ชัวร์นะสามสามสามสิบไร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็เอานสสามเนี่ยมาขายให้กับ มาขายให้กับคุณแทนเทือกสุบรรณ
ใช่ค่ะ
คุณแทนเทือกสุบรรณก็เอานสสามกเหล่านั้นไปขอออกเป็นโฉนด
ใช่ค่ะ งอกอีก
ในช็อตนี้ในช็อตนี้มันบวมขึ้นไปอีก
สิบสี่ ค่ะ
สิบสี่ไร่
ใช่ค่ะ
สิบสี่ไร่
อืม
ดังนั้นดังนั้นในการดำเนินคดีเนี่ยตัวละครสองชุดเนี่ย
อืม
นะนะฮะชุดแรกโกกี้โกเขกธงชัยสามารถ
อืมที่เอาที่มาขาย
ที่เอาที่มาขายเนี่ย
อืม
ถูกดำเนินคดี ในส่วนของสคบินและบวม
ใช่ค่ะ
สามสิบเอ็ดไร่
อืม
ศาลอาญาพิพากษาจำคุกคนละห้าปีไม่รอลงอาญา
ใช่ค่ะ มากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ เพราะ สามสิบเอ็ด ไร่ค่ะ
ส่วนที่สองเป็นการดำเนินคดีเอากับแทน เทือกสุบรรณ
คนซื้อ
กับ กับกับกับผู้จัดการส่วนตัวของของคุณสุเทพคุณบรรเจิด
ใช่ค่ะ
ด้วยข้อหา นสสามกบวมอีกสิบสี่ไร่
อืม
เป็นสองช็อตนะ
ใช่ค่ะ สองช็อตมันมีสองช่วงค่ะ โดนไปสามปีค่ะ
ซึ่งอ่ะใช่ถูกต้อง
อืม อืม
คนละสามปีไม่รอลงอาญา
ใช่ค่ะ ไม่รอลงอาญาด้วย
นะฮะอืม คดีเดียวกันแต่โดนคนละช็อต
ค่ะ
โดนคนละช็อต
อืม คนซื้อ คนขาย บวมกันคนละรอบด้วย
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือทั้งซื้อทั้งคนทั้งคนซื้อคนขายทำให้มันบวมทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วตรงนี้นั้นตรงนี้นั้นมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าที่ดินในส่วนสิบสี่ไร่เนี่ย ที่มันบวมในชั้นของการไปขอออกโฉนดเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยกรมที่ดินต้องยึด
อืม
ต้องยึดคืนต้องเพิกถอนโฉนดต้องยึดคืนแต่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
คณะกรรมการ ของกรมที่ดิน เขาวินิจฉัยว่าการออกโฉนดในส่วนสิบสี่ไร่เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมาย
อืม
แต่ศาลอาญาบอกว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายพิพากษาจำคุกแทน เทือกสุบรรณกับคุณบรรเจิดคนละสามปีไม่รอ
ไม่รอลงใช่ค่ะ
ลงอาญา เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยกรมที่ดินจะว่าไงอ่ะ
อืม
คณะกรรมการที่ดินของกรมที่ดินซึ่งเคยวินิจฉัยว่าไอ้สิบสี่ไร่เนี่ยมันออกโฉนดโดยชอบเนี่ย
มันมาถูกต้อง จะทวงคืนไหม
จะว่าไงจะว่าไง
จะทวงคืนไหม ศาลออกมาแบบนี้แล้ว หรือว่าจะรอให้คดีถึงที่สุดก่อน
ซึ่งตรงนี้ก็พูดกันนะนะว่าว่ามันมีสองทางเลือกทางเลือกหนึ่งกรมกรมที่ดินก็ที่ชึ่ง
ค่ะ
รอให้คดีมันจบที่ศาลฎีกาก่อนแล้วค่อย action
ทีเดียว
หรือ
action เลย
หรือ action เลยในชั้นนี้
อืม
ก็สามารถทำได้
ใช่ เพราะมีคำพิพากษาของศาลออกมาแล้ว
ก็สามารถทำได้แม้คณะกรรมการที่ดินกรมที่ดินจะเคยวินิจฉัยว่าการออกโฉนดในช็อตในช็อตที่สอง เอ่อสิบสี่ไร่เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายก็ตามก็สามารถทำได้
อืม
อยู่ที่จะทำไม่ทำจะติดชึ่งไหมอ่ะ
นั่นแหละค่ะ ป่าไม้
จบกันไปนะ
อืมนั่นที่หนึ่ง
พันตำรวจโทปกรณ์ก็พูดถึงอีกหนึ่งคดีเป็นคดียอดเขาคดียอดเขาเกี่ยวพันกับที่ดินร้อยไร่
ค่ะ
ว่ากันที่จริงเนี่ยดั้งเดิมเลยเนี่ย ชาวบ้านที่ทำประโยชน์อยู่บนยอดเขา มีเอกสารแสดงการเข้าทำประโยชน์เพียงแค่ประมาณสี่สิบกว่าไร่เท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกจะเป็นนสสเป็นสคหนึ่งหรือยังไงเนี่ย
อืม
ต่อมา เจ้าเก่าขาประจำกลุ่มกวนเดิมโกกี้โกเขกธงชัยสามารถนะนะ
ค่ะ
ก็ไปกว้านซื้อจากชาวบ้านแล้วนำไปสู่ขบวนการขอออกโฉนด คราวนี้บวมขึ้นมาเป็นร้อยไร่
อืม นี่แหละค่ะ บนยอดเขานะ อันนี้บนยอดเขา
เมื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอาโฉนดไปแบ่งขาย
อืม
ส่วนหนึ่งขายให้กับคุณแทน เทือกสุบรรณ
ค่ะและอีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็ไปขายให้กับบริษัทที่ชื่อว่าชนาพันธ์
ค่ะของ
ชนาพันธ์ของ
อืม
ของ นิพนธ์ พร้อมพันธ์
ค่ะ
นิพนธ์พี่ปัญญาของคุณสุเทพนั่นแหละ
ครอบครัวเดียวกัน
นะแต่ว่าคดีในส่วนที่สองเนี่ย ดี เอส ไอ เขาไม่ดำเนินคดีเอากับ คุณแทนกับคุณนิพนธ์เพราะคุณแทนคุณนิพนธ์เป็นคนแค่ซื้อโฉนดที่เขาออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย
มันบวมมาก่อนแล้ว ก่อนเอามาขาย
เอ อแต่ว่าถ้าจะเช็คบิลก็ต้องเช็คบิลเอากับกลุ่มโกกี้โกเคก
ใช่ค่ะ พงชัยกับสามารถเนี่ยแหละค่ะ สองคนเนี้ย อืม
จากสี่สิบกว่าไร่ทำให้มันบวมขึ้นมาเป็นร้อยไร่
ค่ะ
แต่บังเอิญบังเอิญเรื่องนี้มันมีเรื่องของเจ้าที่ของรัฐที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจในเรื่องของการออกโฉนดด้วย
ไปเกี่ยวข้องด้วย อืม
ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบในครั้งนั้นนะ ดี เอส ไอ ก็โยนสำนวนต่อโยนเรื่องต่อไปที่คณะกรรมการปปช
ให้ปปช ใช่ค่ะ ให้รับไปเลยนะคะ ทั้งเรื่องทั้งหมดเลย ทั้งคดีบุคคลที่เกี่ยวข้องและทั้งเรื่องที่ดินด้วย
เมื่อมีเจ้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวก็โอเคเอาตรงนี้ไป
ก็ยกทั้งหมดให้
ทีนี้อย่างนี้ทีนี้อย่างนี้ครับเรื่องของเรื่องเนี่ย พันตำรวจโทปกรณ์ก็เล่าให้ฟังว่าคดีในส่วนกลางเขาเนี่ย ทาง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  ดี เอส ไอ ก็เริ่ม ทำเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ส่วนคดียอดเขา ช่วงที่ส่งเรื่องไปที่ปปชนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ห้าสิบหกใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คดีกลางเขา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล่วงมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มีคำตอบชัดเจนแล้วนะคะ
มีคำตอบในชั้นศาลฎีกาละ
มีใช่แล้วตัดสินออกมาแล้วนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อถามถึงสำนวนในส่วนของยอดเขาร้อยไร่เนี่ย
เขาบอกต้องถามปปช
มัน มันทำไปถึงไหน
อืม
พันตำรวจโทปกรณ์บอกว่าคุณต้องไปถามคณะกรรมการปปช
เพราะคดีนี้โยนให้ปปช คืออยู่ในมือของปปชในการรับผิดชอบทั้งหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตามกับปปช
ถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องไปถึงไหนให้ไปถามปปชถามดีไซไม่ได้เพราะพ้นมือดีไซไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
วันนั้นวันนั้นน่ะนะครับวันนั้นน่ะนะครับเราก็บอกเออมันก็แปลกนะมันมันมันสองแปลกแปลกที่หนึ่ง คดี กลางเขาเจาะไปที่ที่ดินสิบสี่ไร่คณะกรรมการของกรมที่ดินบอกว่าโฉนดออกถูกต้องศาลอาญาบอกว่าออกโดยไม่ถูกต้องจำคุก จำคุกคนขอออกโฉนด
อืม
ไปที่คดียอดเขาส่งสำนวนจากดีไซไปที่ปปชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
จนป่านนี้ไปถึงไหนอย่างไร
อืม
เอ่อทำไมช้าจัง
อืม
อืมทำไมช้าจังเร่งหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะนะ
ค่ะ ต้องไปถามปปช
ในเวลาต่อมาในเวลาต่อมา ในในห่วงเวลาต่อมาเนี่ยบังเอิญบังเอิญเนี่ยมีคนฟังคนดูเขาก็ไลน์กันเข้ามาบอกว่าเออคุณดนัยวันจันทร์เชิญปปชเข้ามาออกรายการหน่อยจะรอฟังนะว่าจะตอบอย่างไร
อืม อยากรู้ไงว่าคดีนี้ถึงไหน
เราก็หยิบเอาข้อความในไลน์ข้อความนั้นมาต่อยอดเราบอกเออโอเคเราจะพยายามติดต่อไปที่คณะกรรมการปปช
ไปที่ปปช
แต่ผมก็พูดทีเล่นทีจริง
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ว่าปปช
เออ เออจะพร้อมมาออกไหมจะกล้ามาออกไหม
อืม
ทุกคนก็อยากได้คำตอบ
ค่ะในที่ดินร้อยไร่บนเขา
ประเดี๋ยวเขาจะประเดี๋ยว ใช่ประเดี๋ยวเขาจะบอกว่าบางคดีก็เร่งแต่บางคดีก็แหมทำไมมันช้าจัง
อืม
ที่จริงคนถามคนแรกไม่ใช่ผม ดี เอส ไอ เขาถาม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่ะอืมแล้วยังไงต่อใช่ค่ะ
ใช่นะ ใช่นะ เราเราเราก็รับปากคนดูคนฟังว่าวันจันทร์ก็คือวันนี้จะพยายามต่อสาย
ต่อสายปปชมาเคลียร์คดี
ทีมงานของเราก็ต่อสายทั้งทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ
ต่อสายไปทั้งระดับเลขาธิการปปชก็คือคุณสรรเสริญพลเจียก
อืม อืม
ต่อสายไปที่ประธานคณะกรรมการปปชพลตำรวจเอกวชิรพลประสานราชกิจ
การปปช ค่ะ
เราเพียงใช้เวลาต่อต่อสายถึงสามวันเสาร์อาทิตย์ เช้าวันจันทร์อีกหนึ่งรอบนะครับปรากฏว่าไม่รับโทรศัพท์
เช้าวันนี้ด้วย อืม
ทั้งสองท่านก็ไม่รับโทรศัพท์ก็เข้าใจว่ายุ่งมากนะฮะ
ค่ะ อาจจะมีภารกิจอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าอืม
ก็คงจะยุ่งมากอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็คือเรื่องของเรื่องทั้งหมดนะฮะ ไอ้เรื่องที่บอกว่า จะกล้ามาไหมไปแซวไปหยอกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ต่อเนื่องกันไปมันสืบเนื่องมาจากเรื่องของเรื่องของเขาแพง
อืม
แต่ปรากฏว่าคุณเขื่อนขัน คุณเขื่อนขันซึ่งเป็นคอลัมนิสต์หน้าสามของหนังสือพิมพ์เดนิวฉบับเช้าวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมก็จะว่าคุณเขื่อนขันจะฟังรายการเองหรือมีคนมาเล่าให้ฟังผมไม่แน่ใจนะอาจจะอาจจะ อาจจะ จับข้อความได้ คลาดเคลื่อนนิดนึง
อืม
จึงเป็นที่มาของข้อความดังต่อไปนี้ของของคุณเขื่อนขันนั่นนะครับซึ่งผมก็เสียใจนะคุณเขื่อนขัน ผมก็คนก็รู้จักกันทั้งนั้นน่ะนะ
อืม
อาจจะฟังเองหรือมีคนเล่าให้ฟังผมไม่แน่ใจแต่ว่า ข้อมูลหรือข้อความหรือประเด็นที่จะไปเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับกลับกลายเป็นเรื่องดังต่อไปนี้ครับต่อไปนี้คือข้อความของคุณเขื่อนขันนะ
ค่ะ ว่า
คุณเขื่อนขันเขียนว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกรณีปปชตั้งคณะอนุกรรมการในคดีการบริหารจัดการน้ำคุณปูเธอบอกว่าไม่เข้าใจ เพราะการบริหารจัดการน้ำตอนที่เข้ามาน้ำได้ท่วมอยู่แล้วมาตั้งแต่รัฐบาลอื่นจึงไม่เข้าใจว่าทำไมจึงโดนอยู่คนเดียวกรณีนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหวังว่าปปชจะให้ความเป็นธรรมแต่ที่เด็ดสุดคงอยู่ที่ประโยคนี้ อยากให้ปฏิบัติเท่าเทียมกับคนอื่นๆเพราะจะเพราะจะเห็นได้ว่ามาตรฐานที่ทำกับคดีดิฉันเร็วมากรับทุกเรื่อง พอเธอพูดแค่นี้นายดนัยเอกมหาสวัสดิ์ที่ใช้สื่อภายใต้การดูแลของกสทช.ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทยก็โชว์ผลงานให้เข้าตานายหญิงทันทีหลังจากเก็บอาการมานานพูดจาเหน็บแนมองค์กรอิสระอย่างปปชทันทีทำไมเร่งทำคดีบางเรื่องถ้าจะเชิญมาชี้มาชี้แจงจะกล้ามาร่วมรายการหรือไม่ ต้องถามว่าคุณเชิญเขาแล้วหรือยังถ้าใช้รูปแบบเดิมคือตีหัวเข้าบ้านเชิญออกรายการเสร็จด่าซ้ำตามหลังต้องบอก ต้องบอกไม่ว่าจะเป็นหมาแก่หรือหมาหมาเด็กอะไรหมาหนุ่มหมาเด็กอะไรเนี่ย ถ้าหากไม่ใช้สื่อรัฐคุณอยากเอาใจทำไปเลยแต่กับคลื่นภายใต้การดูแลของกสทช.ต้องถามว่านายดนัยมีสิทธิพิเศษอะไรผมเข้าใจว่ามันจะเข้าใจผิดจะครับจะคาดเคลื่อนอะไรกันหรือเปล่านี่ไงผมถึงปรารภตั้งแต่เช้ากับคนดูคนฟัง ตัดพ้อต่อว่าคุณดนัยเสนอมาหลายเรื่อง เงียบหายเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
ไก่ขันในมหาสมุทร
เหมือนไก่ขันในมหาสมุทรเหมือนไม่ตอบสนองเลย
เออ
ก็วันศุกร์เราสัมภาษณ์ ดี เอส ไอ เรื่องคดีเขาแพงประกอบด้วยคดีกลางเขาบนเขา คดีกลางเขามัน
ดีเอสไอ
คืบหน้าไปถึงขั้นศาลอาญาพิพากษาจำคุกแล้ว ส่วนคดีบนเขา ส่งต่อไปที่คณะกรรมการปปชตั้งแต่ปีห้าหก จนถึงขณะนี้มันไปถึงไหนอย่างไร ดี เอส ไอ บอกว่าอยากรู้ก็ต้องไปถามปปช
เพราะอยู่ในมือปปช
นะก็มีคนดูคนฟังเขาก็บอกว่าเชิญมาออกรายการหน่อยจะรอฟังวันจันทร์
อืม
เราก็พยายามใช้ความพยายามแล้ว สืบเรื่องมาจากเรื่องนั้นแค่นั้นเอง
อืม
เรื่องเขาแพงมันไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณ
ยิ่งล่ะ
กับกับคุณยิ่งลักษณ์เลย
เออ
ทำไมผมเข้าใจว่าคุณเขื่อนขันธ์คงฟังเองหรือไม่ได้ฟังเองผมไม่แน่ใจนะก็เลยจับก็เลยจับประเด็นเป็นเรื่องที่เราพูดอย่างนั้นสืบเนื่องจากเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวอะไรเลย
ค่ะ อืม
ผมก็งงๆกับคุณเขื่อนขันธ์
อ่ะ
อะไรกันนะกันหนาประมาณนั้นผมผมงงจริงๆนะ
อืม
ผมงงจริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะไปจับความตอนไหน
เออ หรือวันนั้นเราพูดอะไร
แล้วว่ากันที่จริงเอาไหนๆก็ไหนๆเอาให้มันสะเด็ดน้ำเรื่องคดีน้ำเนี่ย ก็พูดให้ปปชเขาซะหน่อยปปชก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติ
อืม
เรื่องของเรื่องมีคนไปร้อง ให้เช็คบิลทั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์และรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในกรณีปล่อยให้น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนร้องน่าจะเป็นคุณบวรยศินทรถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นคุณบวรยสินธร
อืม
ซึ่งคุณเขื่อนขันธ์ก็คงจะรู้ รู้จักคุณบวรแล้วก็รู้นะครับว่าจุดยืนทางการเมืองของคุณบวรอยู่ตรงไหนคุณบวรก็บอกว่าปัญหามันสืบเนื่องสองรัฐบาลแต่คนที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือเห็นจะเป็น
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ค่ะ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่แหละ เรื่องมันก็เคลื่อนกันมาเรื่อยจนกระทั่งล่าสุดนั้นคณะกรรมการปปชก็ก็มีมติตั้งอนุกรรมการไต่สวนคดีปล่อยให้น้ำท่วมปีห้าสี่
ค่ะ
ข่าวครั้งแรกระบุไต่สวนเฉพาะปูยิ่งลักษณ์
อืม
แต่ในเวลาต่อมาจากการสอบทานข้อเท็จจริงทั้งหมดพบว่าไม่ใช่
ทั้งหมดเลย ทั้งสองรัฐบาล
เขาให้ไต่สวนรวมไปถึงมาร์คอภิสิทธิ์ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งสองรัฐบาล
ไต่สวนทั้งสองรัฐบาลสองนายก
ค่ะ
ไม่ใช่ ไต่สวนปูคนเดียว
ใช่แล้ว
ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องคดีปล่อยให้น้ำท่วมปีห้าสี่คุณปูพูดไม่ได้
อืม
ว่าเลือกปฏิบัติทำไมเช็คบิลดิฉันคนเดียวอันนี้ผมก็พูดแทนปปชผมก็แฟร์ๆอย่างเงี้ย
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าคุณเขื่อนขันธ์อาจจะหยิบคนละท่อนคนละตอนหรืออะไรหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนี่เรื่องของเรื่องคือกราบเรียนกสทชเจ้าที่กสทชที่หาจะมอนิเตอร์รายการด้วยนี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดนะนะ
ค่ะ
เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้เอง
อืม
ก็ไม่ทราบสิครับว่าคุณเขื่อนขันธ์จะไปจับข้อความในตอนไหนอย่างไรเรื่องของเรื่องมันมีแค่นี้จริงๆ
อืม
แล้วก็ โยงไปถึงกสทชผมก็ไม่ทราบว่ามันเกี่ยวอะไรกับกสทชเขา แล้วก็เรื่องมีอยู่แค่นี้
อ่ะ
นะคุณเขื่อนขันธ์
รับทราบกันตามนี้
โอเครับทราบกันตามนี้เอาละครับ
ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ